อยู่ตรงนี้ก็ต้องรับให้ได้กับทุกสิ่งมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ การใช้ชีวิตที่เราแลกมาด้วยชื่อเสียงย่อมแลกมาด้วยการจับผิดในการใช้ชีวิตพี่ฟ้านะปงทุกอย่างแล้วพี่ฟ้าพูดตรงๆกับการที่จะต้องมานั่งเจอคอมเมนต์แย่ๆหรือหมอดูอะไรต่างๆนานาจากแอคปั่น พี่ฟ้าไม่ไม่โกรธหรอก
โค้กอร่อยมาก
ไม่โกรธหรอกกับ
ลองดิ
ไม่เอาไม่เอา ไม่โกรธหรอกกับสิ่งที่เห็นน่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตหรอกกับการที่จะต้องโดนว่าหรือโดนเปรียบเทียบโดนจับผิดโดนมาตลอดทั้งชีวิต แต่แค่รู้สึกสงสารมากกว่า แค่รู้สึกเขินอะเขินแทนกับการที่ต้องเสียเวลาในการสร้างแอคแล้วก็
ของพี่
มานั่งว่าคนอื่นมานั่งจับผิดคนอื่นแล้วชีวิตมันมันได้อะไรอะ มันได้อะไรลองถามตัวเองดิว่ามันได้อะไร แล้วคุณเป็นใครเราต้องมานั่งตอบคุณว่าเฮ้ยสาธยายชีวิตนู่นนี่นั่นมันไม่มีดาราศิลปินคนไหนเขามานั่งสาธยายชีวิตหรือมานั่งบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าอธิบาย นู่นนี่นั่นให้ให้ให้ฟังหรอกคุณทุกคนอ่ะมีทุกคนอ่ะมีการใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเว้ยการที่เป็นคนสาธารณะไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าถึงเขาได้ทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าตลก ทุกวันนี้เอายกยกตัวอย่างอย่างง่ายๆนะการใช้ชีวิตของคุณนะคุณมีครอบครัวไหมเคยมานั่งบอกพ่อแม่ทุกเรื่องทุกอย่างไหม พ่อแม่ไม่ต้องมานั่งบอกทุกเรื่องทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำตัวเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บกบกดผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันไม่ได้ดูฉลาดมันดูโง่ เข้าใจไหม แต่ว่าบางแอคอะก็มีเหตุผล <laughs> มีหลากหลาย การปั่นมีหลากหลายแต่บางอันก็มีเหตุผล แล้วแต่เอาเอาเหอะเอาที่มีความสุขใช้ชีวิตแล้วมีความสุขแบบไหนทำไปเถอะ